ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Gods and Demons นะซึ่งเกมนี้เนี่ยผมลองเข้ามาเล่นแล้วเว้ยคือผมติดใจมากๆด้วยความที่มันเรียบง่ายและของเขาแจกโคตรเยอะเว้ยทุกคน ใครที่อยากจะเล่นนะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันได้เนี่ยคือผมก็ลองเข้ามาเล่นแล้วแล้วก็แบบกิจกรรมแน่นๆเลยนะคอนเทนต์เพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่จะต้องได้ตัว Orpheus นะครับนะฮีโร่ปรากฏตัวก็คือไอตัวเนี้ยตัวที่ผมมีตรงนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยนะก็สามารถรับได้ฟรีๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นพวกกิจกรรมที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถอัพตัวละครของเรานะครับให้มันเก่งขึ้นได้ด้วยในการที่แบบว่ารับคูปองอะไรพวกนี้นะครับซึ่งในตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมแนว IDLE นะครับนี่ประมาณนี้เลยทุกคนเราสามารถปรับ speed ได้นะครับ ปุ๊บปับปุ๊บปับให้มันไวขึ้นเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลานะครับแต่ถ้าใครอยากดูเอฟเฟกต์เนี่ยก็สามารถกดให้มันช้าลงก็ได้นะครับนี่เป็นไงเท่ป่ะทุกคน MVP ไปเลยครับสำหรับตัวนี้ปุ๊บกิจกรรมเนี่ยมันมีให้เราทำเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่จะ รับคูปองต่างๆนะครับเนี่ยคือเราสามารถนำไปกรอกนะได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคูปองตรงนี้ อันนี้หรือว่าจะเป็นพวกนี้นะครับก็สามารถกรอกได้หมดเลยในแต่ละคูปองเนี่ยก็จะมีของรางวัลที่แตกต่างกันออกไปนะครับเราสามารถนำไปกรอกได้เลยนะอย่างอันนี้เนี่ยก็จะเป็น Summoner นะครับอันนี้เราก็สามารถคลิกเข้ามานะครับซึ่งในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะสามารถนำโค้ดพวกนี้เนี่ยไปกรอกได้นะครับอย่างอันนี้ Special 3ในวันที่24หรือจะเป็น Special 4นะครับในวันที่29อะไรเงี้ยคือแต่ละอันเนี่ยก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับของเขาแจกเยอะมากๆครับสำหรับเกมนี้ใครไม่เล่นเนี่ยโหบอกเลยว่าพลาดนะพลาดอย่างแรงนะฮะ <laughs> ตอนแรกผมก็เข้ามาเล่นนะเว้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันโอ้เหมือนเดิมอ่ะมันก็คือเกม IDLE ทั่วไปนะแต่พอเล่นไปสักพักหนึ่งออกไม่ได้เว้ยทุกคน <laughs> คือติดหนึบเลยอ่ะคือนั่งเล่นไปนั่งเล่นมาอัพตัวละครไปอัพมาเนี่ยรู้สึกว่า โอ้กินเวลาชีวิตพอสมควรนะคือแบบมันก็ดูเพลินๆดีนะครับมันแบบ จะบอกว่าไงอ่ะใครที่ชอบเกมแนวนี้ผมว่าชอบแน่นอนนะครับมี buff มีการจัดทีมหรือว่าทำให้ตัวละครเรามันเก่งขึ้นอ่ะ นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมไปลองอัพตัวละครดูนะนี่อย่างสมมติตัวนี้เลยนะครับเราสามารถอัพเนี่ยพวกนี้เนี่ยเพิ่มเลเวลให้ตัวละครของเราได้นะครับอัพเข้าไป ไปต่อนะครับถึงขั้นของมันนะครับเราก็สามารถเลื่อนขั้นได้เราก็จะได้ skill เพิ่มด้วยอย่างอันนี้เนี่ยก็ต้องเก็บเลเวลของตัวละครของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอย่างอันนี้อัพ5เวลนะครับอัพไปอีกอัพไปอีกนะครับอัพจนถึง87นี่เราก็จะต้องมาเลื่อนขั้นตรงนี้นะครับปึ๊บ เป็นไงโธ่86แล้ว87แล้วครับเรียบร้อยตรงนี้ของผมไม่พอแล้ว <laughs> ก็ต้องเก็บกันต่อไปนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นของที่สามารถติดตั้งได้นะครับก็จะเพิ่มความโหดให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับอย่างอันนี้ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยก็จะเป็นหอกนะครับซึ่งบวก ATK เพิ่มขึ้นไปอีกเลยนะทุกคนโอ้โหคือแบบว่ามันจัดจ้านมากต้องบอกก่อนนะครับว่าของทุกอย่างเนี่ยเราสามารถหาได้จากในเกมทั้งหมดเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากเติมเยอะเนี่ยก็สามารถเล่นไปเรื่อยๆได้นะครับสำหรับเกมนี้เขาแจกเยอะจริงๆนะครับผมได้มาเนี่ยคือแบบโหได้เยอะมากๆและสิ่งสำคัญเลยนะครับที่เราขาดไม่ได้คือเข้าเกมมาเราจะต้องเข้าไปคลิกก่อนเลยก็คือฉลองเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าเรามา login นะครับ เราก็จะได้ ของต่างๆด้วย แล้วก็ทำ quest รายวัน หรือว่าผ่าน quest ที่เขาบอกเนี่ย เราก็จะได้รับของรางวัลมากมายนะทุกคนคือแบบเยอะมากๆจริงๆ นี่ของรางวัลของขวัญเทพธิดานะครับเนี่ยเราก็สามารถมาสุ่มได้นะ ผมมีอยู่ 500 อันนี้นะ ผมก็สุ่มไปเลยเนี่ยครับผมหวังตัวนี้ปึ๊บแต่ว่าอันนี้คืออันไหนที่เราได้แล้วเนี่ย มันก็จะไม่ได้ซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สุ่มไปเลย นี่อันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้ในการเปิดสุ่มตัวละครนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปสุ่มอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอเปิดตรงนี้ให้ครบก่อนนะครับ เหลืออีกนิดนึง โอ้โห หมดแล้วนะครับ อันนี้นี่นี่โอ้โห เพชร500ทำไมไม่ได้ตัวละครตัวนี้ผมอยากได้อ่ะ <laughs> ออกมาครับ อันต่อมาก็จะเป็นท้าทายฮีโร่เนี่ย พอเราไปท้าทายเราก็จะได้ของรางวัลนะครับ เยอะแยะมากมายเลยทุกคนนะ มีให้เราเลือกสรรอย่างเยอะครับ รับรางวัลเนี่ยโหคือแบบแจกกันแบบจุกๆอ่ะ นี่ summon นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถรับได้นะครับ รับได้เลยนะ จากการเปิดตรงนี้เนี่ย ที่ผมบอกนะครับว่าเราสามารถรับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับ รับได้ฟรีๆก็คือเรา login ครบ 3 วันนะ นี่ login ตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงไหนก็เข้ามาตรงนี้เลย การมาถึงของฮีโร่นะ หรือว่าฉลองเปิดเซิร์ฟใหม่ตรงนี้นะครับ เข้ามาปุ๊บ นี่แล้วเราก็เข้ามาตรงที่ของขวัญ login นะครับ แล้วก็ login ครบ 3 วันเนี่ย เราก็จะได้เจ้าตัวนี้นะ คือผมเล่นมา 3 วันแล้ว ทุกคนคิดดูแล้วกันว่าเกมมันสนุกขนาดไหนนะ นี่แล้วก็มี quest ให้เราทำเยอะแยะมากมายนะครับ นี่แจกเพียบ โอเค เราได้ตำรามาแล้วแหละนะครับตำราสัญญาทองคำนะครับ เราได้มาแล้วเราก็ต้องไปเปิดนะนี่ แล้วก็ตรงนี้อีก โอ้โห คือแบบมาให้เรารับทุกวันนะครับ เราต้องเข้ามาเช็คอินทุกวันอะกิจกรรมเช็คอินฉลองเปิดเกมนะครับ เราก็เข้ามารับให้หมดเลยนะ ถ้าอยากเก่งก็ต้องเข้ามารับอะ summon แบบจำกัดเวลาเลือกฮีโร่ที่ต้องการ ตัวไหนดีอะผมอยากได้ธาตุมืดว่ะ ตัวนี้ไหม ตัวนี้แล้วกันอะปึ๊บ นี่ summon ฟรี1ครั้ง ปึ๊บ ได้ไหมคิดว่าได้ไหมล่ะ ไม่ได้หรอก <laughs> โอกาสที่มันจะออกเนี่ย ก็ค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะ มา เพราะฉะนั้นผมจะลองซัมสัก10 โลก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บ เป็นอย่างไร เป็นอย่างไร โอ้โห โอ้โห ไม่ก็ขออีกที ตับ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 มับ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 
Don't think you can escape judgment by slipping into the
เงารัตติการนะ ครับ ได้ตัวที่ไม่ได้เลือก <laughs> โอเคครับ นี่เราก็ได้มาแล้วนะเดี๋ยวเราค่อยไปทำต่อนะครับ เดี๋ยว นี่เราเข้ามารับพวกเพชรพวกอะไรพวกนี้ให้หมดก่อน นี่มาดูที่ป่ากันสักหน่อยแล้วกันนะ arena เนี่ยเราก็สามารถ เข้ามาสู้ได้นะครับ
War Temple
คือเราจัดทีมจัดตัว ละครของเราเนี่ยเข้ามาสู้ท้าทายแบบนี้ได้นะ
after
นี่ปั๊บแล้วก็กดท้าทายไป ต่อสู้นะครับ นี่คือผมเข้ามาครั้งแรกเหมือนกันนะสำหรับเจ้าตรง arena นะครับ รับรางวัลไป level up มับออกมา ข้าม นี่ แล้วก็อัพเลเวลสำหรับรูปปั้นเทพสงครามเนี่ยเราก็จะได้ HP แล้วก็ได้ ATK เพิ่มด้วยนะครับ ถ้าเราอัปเกรดโอเค ประมาณนี้มาออกมา แล้วก็ประตูมิตินะครับสำรวจซากโบราณตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลมากมายเลยนะทุกคนก็คือ ทอยเต่าแบบนี้นะ แล้วก็ลุ้นเอานะครับว่ามันจะไปตกในช่องไหนเนี่ย เมื่ออยู่ช่องวิหารคุณจะเริ่ม มีเหตุการณ์ลึกลับ คูณ2อะเฮง2เท่าอะ ปั๊บเข้าไป3 1 2 3โอเค น้ำยา EXP นะครับ อ่ะ อันนี้เป็น หอมปากหอมคอพอนะครับสำหรับในส่วนนี้ เราไปดูฮีโร่กันสักหน่อยดีกว่าที่ตัวที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ นี่
Don't think you can escape judgment by slipping into the darkness.
เราก็ สามารถอัพเลเวลได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้อัพนะครับ
I am the darkness.
เพราะเดี๋ยวต้องไปจัด deck ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมมีแล้วไง ผมก็เลยกะเก็บไว้ก่อนยังไม่ได้อัพนะครับ เก็บไว้เก็บไว้ นี่ครับทุกคน ตรงนี้เลยผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยต้องออนไลน์ทุกวันอ่ะคือเข้ามาเช็คอินอ่ะอย่างน้อยๆเข้ามาเช็คอินทุกวันนะครับ วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 วันที่ 5 ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่นะ 365 ก็คือ 1 ปีนั่นเองทุกคน เราจะได้รับนะครับ ในส่วนของตำราในการเปิดสุ่มเนี่ยคือแบบเยอะมากๆเลยครับ คือเข้ามาเถอะเข้ามาทุกวันเลยนะ 5,000 ครั้งเลยนะทุกคนคือแบบว่า โอ้โห แจกแบบจุกๆหน่วงๆอ่ะ <laughs> หน่วงๆคืออะไรวะเดี๋ยว <laughs> ก็คือให้เราเข้ามาสุ่มนะครับ เราสามารถสุ่มได้เลยแบบ limit 5,000อ่ะ สุ่มไปเหอะ สุ่มจนตาแตกอะ เดี๋ยวนะ ผมจะสุ่มให้ทุกคนได้ดูนะครับว่ามันสุ่มตรงไหนนะ มันสุ่มตรงไหนวะ ให้เรามาที่แดนศักดิ์สิทธิ์นะครับ ถ้าเราจะสุ่มนะทุกคนแล้วก็ไปที่ Summon Hero นี่ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมรับมาแล้วนะครับ ทั้งหมด 350 ตำราเลยนะ เราก็มาเลือกเอานะครับ อยากจะสุ่มมาไหน เรามีตำราไหนเราก็สุ่มมานั้นนะครับ ของผมเนี่ยมี Summon ทองคำนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูฮีโร่ที่แนะนำกันหน่อยแล้วกันนะว่าเขาแนะนำอะไรกันบ้างนะ ถ้าอยากจะจัด deck นะครับ แบบเขาก็ได้นะ นี่เลยก็คือเนี่ยระเบิด เราก็จะได้ AOE เยอะนี่ครับ หรือว่าจะเป็นสาย AOE Master ฐานไฟโลกันอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองไปจัด deck ตามนี้ก็ได้นะ คือจัด monster หรือว่าจัดตัวละครของเราเนี่ย ลงไปในสนามแบบนี้เนี่ย เราก็จะได้ค่า status พิเศษขึ้นมานะครับ อ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ กดไป 10 รอบ มาแล้ว มาแล้ว สีทองมาแล้วทุกคน โอ้โห หายาก ปั๊บ อ๋อ
Don't think you can escape judgment by slipping into the dark.
กูได้ เจอมาอีกแล้ ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรครับ เรากดไปอีก10นะครับ มา สีทองว่ะ โอ้ my god
Power of the sacred flame guides
ไปอีก10โอ้ยรู้สึกจะเกลือนี่ครับ <laughs> เอ้ยแต่ว่าดีอยู่ทุกคนไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่โอ้โหอันนี้เกลือจาน เกลือจัดโอ้โหซ้ำอ่ะ
Don't think you can
โหตัวนี้ผมดาวแดงแน่เลยวะคือมันสามารถอัพได้นะ ข้ามเลยได้ปะ เราแบบ โอ้โหเพิ่ง โอ้ my god อ๋อเราต้องสุ่มแบบ10ครั้งเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะได้รับ 4-5 ดาวนะครับ สีทอง เอ้ยตัวนี้ผมยังไม่
Ripples of the ocean weave my destiny.
ได้ตัวนี้ผมยังไม่มีเลยนางเงือกอะนะโอ้โหสีม่วง2เลยวะ คน เอาล่ะ บวกเข้าไปฮะ โอ้โหที่เดิมฮะตำแหน่งเดิมเลยโอ้แต่ไม่ใช่ตัวเดิม
Ripples of the ocean weave my destiny.
อ่ะเป็นไงทุกคน
The song of the tides narrates my legend.
แล้วในส่วนต่อมาเนี่ยพวกโค้ดพวกอะไรพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใน description นะครับคือมันมีโค้ดที่เราจะได้รับพวกหินอัปเกรดหรือว่าจะเป็นเพชรนะครับแล้วก็สัญญาทองคำไอ้ที่ผมมาเปิดเนี่ยนะสัญญาเงินอะไรพวกนี้คือแบบจุใจนะครับทุกคนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ใน description เลื่อนลงไปนะหรือว่าจะให้ผมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับโอ้กดเพลินๆนะจัดไปอีก10นะเฮ้ย ตัวนี้ผมไม่เคยได้ปะ
Don't worry.
เทพ
I'll make your funeral feel like a
เอาละเว้ยมาวะมาวะมาวะของมันมาวะทุกคนอ๋ออันนี้เกลือนะครับอันนี้เกลือจัดเลย <laughs> เกลือแบบกระดกลิ้นด้วยนะใหม่เว้ยอันนี้ใหม่ถ้าใหม่เนี่ยคือมันจะขึ้นว่าใหม่ใช่ปะถ้าเก่าจะขึ้นว่าอะไร ผมขออีกสามรอบ สีทองมาใหม่เหมือนกันนุ้ยมันคือมิโนทอร์คลั่ง <laughs> มีใหม่ไหมไม่มีใหม่เลยอ่ะโถ่เอ้ยเพลินไปหน่อย โอ้ อันนี้ผมมีแล้วนะครับอ่ะพอประมาณนี้นะครับหอมปากหอมคอพอแล้วเอาละอ่ะเนี่ยคือ หลายๆคอนเทนต์เนี่ยผมก็พลาดไปหลายอย่างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะแบบไม่พลาดนะครับทุกคนผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยกดถูกใจเพจเอาไว้นะแล้วก็กดติดตามเพจเอาไว้นะเนี่ยอันนี้เนี่ยที่ผมกดไว้นะครับผมก็จะไม่ค่อยพลาดโค้ดต่างๆนะบางทีเนี่ยเราก็ลืมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองมากด ถูกใจเพจเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับคือแบบเขามีโค้ดอะไรหรือว่ามีประกาศอะไรมาเราก็จะได้รู้ก่อนนะครับอย่างอันเนี้ยก็จะได้โค้ดคูปองเห็นปะเนี่ยไอ้ตัวนี้มันเก่งมากเลยนะเว้ยทุกคนถ้าเกิดอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับว่า skill ของมันเนี่ยโคตรโกงนะครับมาเรามาลองดูนะครับนี่ผมจะจัด deck ประมาณนี้เข้าไปลงนะ ใส่เข้าไปปั๊บเข้าไปให้ โอ้โหโอ้โหกระโดดตีใหญ่เลยนี่นะครับมันก็จะมีหลอดให้เราเหมือนจะใช้ ulti ด้วยนะหลอดสีเหลืองๆใต้เลือดนะครับ ปั๊บเข้าไปเห็นไหมโอ้โหคือแบบตึงจัดนะทุกคน เอาเรื่องบลา เป็นไง บอกแล้วนะครับเพราะถ้ามีตัวนี้เนี่ยยังไงก็ผ่านง่ายนะ ทุกคนอย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ login ครบ 3 วันรับได้เลยนะ เป็นกิจกรรมนะครับ ถ้าไม่รับนี่คือเสียดายแย่เลยนะ บอกก่อน คือหลาย ๆ คนคิดว่าเกมนี้เนี่ยมันจะต้องมาแบบเปิดทิ้งใช่ป่ะเปิดเล่นเล่นตลอดอะไรเงี้ยคือไม่จำเป็นเว้ย มันใช้เวลาในการเล่นเนี่ยน้อยมากๆ เพราะว่ามันจะ run ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะมากดรับรางวัลตรงนี้เนี่ยทุกคนเห็นปะเราสามารถมารับรางวัลได้เลย เมื่อครบเวลาที่มันกำหนดอ่ะ คือวันวันหนึ่งอ่ะผมเข้ามาเล่นเกมนี้เนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงได้ คือแบบเล่นนานมาก แต่หลังจากที่ผมเล่นจบแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงครบแล้วเนี่ยหรือว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรก็แล้ว แต่ที่อยากจะทำคอนเทนต์อ่ะ ก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เล่นใช่ป่ะพอไม่ได้เล่นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เก็บพวกอุปกรณ์เก็บอะไรพวกนี้ให้เราอัตโนมัติเหมือนกันนะ คือแบบมันเทพได้โดยที่เราไม่ต้องเล่นอ่ะ <laughs> เข้าใจใช่ปะแล้วก็พวก art พวกอะไรพวกนี้คือแบบ มันก็ค่อนข้างสวยนะ skill มันเนี่ยผมชอบเลยคือ skill มันค่อนข้างดีเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะกดแบบน้อยๆให้มันแบบช้าๆให้ดูนะครับเอาคูณ2คูณ2ขอคูณ2อะคูณ1มันดูกระตุกไปนิดนึงเนี่ย ภาพเข้ามาเห็นปะคือตัวละครมันให้เราเล่นเนี่ยโคตรเยอะเว้ยทุกคนผมก็เลยชอบนะครับ สำหรับเกมนี้เรียบร้อยแตกหมดเนี่ยเป็นไง เจอตัวนี้ก็มาเรียบร้อยหมดนะครับ นี่ด่านต่อไปเราก็กดไปได้เลย แล้วการจัดตัวละครลงเนี่ยมันจะมีธาตุมีอะไรพวกนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นเผ่าพันธุ์น่ะถ้าเกิดเราจัดเผ่าตามที่เขาบอกเนี่ยเราก็จะได้รับค่า status พิเศษเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะ หรือว่าถ้าเกิดเราจัดแบบข้างล่างนะครับ ก็คือเผ่าเทวดากับปีศาจเนี่ยเราก็จะได้รับในส่วนของตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจัดแบบ2 2 2 3นะครับ เป็นเผ่า มนุษย์เนี่ย2เผ่ามนุษย์จะ3นะครับ แล้วก็เผ่า เทพเนี่ย2ตัวนะครับ เป็นไง คือมันใช้เทคนิคในการเล่นน่ะนะครับ ถึงแบบว่าตัวละครเรามัน เก่งอะ ถึงตัวละครเราไม่เก่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทีมเก่งอะเราก็สามารถผ่านไปได้เว้ยทุกคน อ่ะ เห็นไหมมาพอเราสามารถอัพตัวละครได้มันก็จะมีตุ่มแดงๆเลยไอ้ตุ่มแดงๆเนี่ยตัวดึงสายตาเราเลยเว้ยทุกคน <laughs> เอาผมขอลองเอาตัวนี้ลงไปหน่อยนะเดี๋ยวผมจะแทนตัวไหนดีวะ ถ้าผมจะแทนใช่ป่ะผมจะอาจจะต้องแทนตัวนี้แหละ สองตัวนี้เนี่ยตัวใดตัวหนึ่งอะครับเพื่อว่ามันเป็นอันนี้เดียวกันนะ สายเดียวกันก็คือสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดถอนสักตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้มันคือการกำเนิดใหม่เนี่ยผมลืมบอกไว้ว่าทุกคนในคลิปเนี่ยว่า เราสามารถกำเนิดใหม่ได้กำเนิดใหม่ก็คือการที่เราเนี่ยถอดทุกอย่างหรือว่า revert กลับไปนะครับ จนจุดเริ่มต้นนั่นเอง คือไอตัวละครตัวนี้เนี่ย หรือว่าตัว ไอเนี่ย summon ตัวนี้เนี่ย มันก็จะเหมือนแบบเราไม่ได้อัพขั้นให้มันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถอัพได้แล้วก็ revert กลับมาได้นะเพื่อจะไปอัพตัวใหม่ได้นะ อย่างนี้ผมก็จะอัพตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะฮะเป็น 64 เลยนะครับ พลังคือแบบตึงจัดอะตึงกว่าตัวเมื่อกี้อีกเนี่ย <laughs> เพราะมันเป็นเทพนั่นเองทุกคนอะ เราก็ไปจัดทีมนะครับ ไปที่ตัวฮีโร่แล้วก็ กดรับตรงนี้ก่อนบันทึกนะครับ มาที่ตัวฮีโร่นะ แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ แล้วก็จัดทีมใหม่ ผมจะเอาตัว support ออก1ตัวใช่ไหมเมื่อกี้นี้ support ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวนะตัวเวล1แล้วก็ตัวนี้ใส่เข้าไปแทนนะครับ แล้วเราก็สลับตำแหน่งกันสักนิดนึงนี่ แล้วก็ตัวแทงไปไว้ข้างหน้าแบบนี้ โอเค จริงๆเอาตัวนี้ไว้ข้างหน้าก็ได้นะ ประมาณนี้ลองก่อนนะครับ แล้วก็ลองท้าทายดู นี่ ฟึบ ปั๊บก็ให้ ฮิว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 ใหญ่เลย <laughs> ฮิวไม่พักเลย อือ ปั๊บเรียบร้อยครับ แตก ไงทุกคน นี่พี่หล่อครับของพี่หล่อของเรา จริงๆเหมือนเมื่อกี้มันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะ เราลองปรับรูปแบบมาเป็นแบบนี้ไหม แล้วเราก็เอาพี่หล่อไปไว้ข้างหน้านะครับ แล้วก็ โอเค ประมาณนี้ลองดู อันนี้ผมจะเป็นแบบนี้แล้วนะ นี่ผมจะได้ตัวนี้กลับมา หนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็จริงๆอ่ะผมไม่ควรทำแบบนี้เว้ย ผมอาจจะต้องเอา ปีศาจหรือว่าเทวดาเนี่ยนะครับ ใส่เข้ามาอีกหนึ่งตัว อย่างใดอย่างหนึ่งอ่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกสักตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองก่อน ฮีโร่นะครับ เผ่าพันธุ์เทพตัวนี้ใช่ไหม อ๋อ ผมมี2อันนี้ ถ้าเกิดผมใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจัด deck ใหม่แป๊บนึงนะ ตัวนี้ เราเอาฟื้นฟูออก อ่ะ เราเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออกครับ reverse กลับมา reverse กลับมา โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปอัพตัวนี้เหมือน เดิม
Death is not an end, but a new prelude I am merely retelling.
โอเค เรียบร้อย แล้วก็ติดตั้งด่วนเข้าไป ตัวนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งของเลยด้วยนี่ครับ ตึงขึ้นกว่าเดิมแล้ว ทีนี้ก็ มาจัดแบบนี้เมื่อกี้เลเวล1ใช่ไหมเราออกแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแทน ทีนี้มันก็จะเป็น221แล้วนะครับ โอเค221ก็คือเราจะได้ในส่วนของนี่เลยปีศาจ1ตัวนะครับ เราจะได้ในค่า HP บวก 5% แล้วก็ ATK 3% แล้วก็ในส่วนต่อมาก็จะเป็นนี่เลย HP 10% ATK 7% นะครับ อ่ะ ลองดู ท้าทาย ปึ๊บ อือฮิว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 จริงๆฮิวนี่มันน่าจะรีบแล้ว โอ้โห ตึงจัดตัวนี้พี่หล่อของเราหมาเด ฟึบ ตับ หมด <laughs> เกลี้ยงเลยนะครับ อ่ะ ทุกคน อ่ะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ข้างล่างนะครับ อย่าลืมนะครับ กิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ยทำให้ครบ เพราะว่าเกมเขาแจกเยอะมากๆ ทำไม่ครบเนี่ยก็ค่อยๆมาทำก็ได้นะ มันไม่ได้มีแค่ลงดันนะครับ คือคอนเทนต์มันเยอะมากๆจริงๆ ผมยังทำไม่หมดไม่ไหวเลย ไอ้ตุ่มแดงเนี่ยเหมือนยุงกัดเลยนะ ทำไม่หมดจริงๆเนี่ยคือแบบมันเยอะมากๆทุกคนอะยังไงก็ลองเข้ามาเล่นกันดูแล้วกันนะครับถูกใจไม่ถูกใจยังไงเนี่ยคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้เลยนะทุกคนสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจะเป็นเกมอะไรคอนเทนต์อะไรนั้นก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันทุกคนบ๊ายบายนะครับ